Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียด Fishing บังเอียดเซน Fishing นะครับน้องๆวันนี้บังเอียดก็ได้ขี่รถมานะครับแล้วก็มาเจอกับหมายนี้ดูจากลวดลงทรงเอวแล้วน่าจะ มีปลา แต่ว่ามันเคยน้ำแห้งไปแล้วแล้วก็ฝนตกมา แต่บังเอียดสันนิษฐานว่าปลาช่อนอ่ะมันจะผุดมาจากด้านล่าง แล้วมันก็จะขึ้นมาฝนตกแบบนี้มันจะขึ้นมาแน่นอนเดี๋ยวเรามาตีกันดูว่าจะได้ตัวไหมทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจบังเอียดด้วยและตามรับชมเลยมา
Sorry ass DJ.
มาน้องๆจัดกันเลยน้องๆมันจะพลัดไหมโอ้แต่ว่ามันเป็นวัง โอ้ น่าจะมีตัวนะเห็นว่านะ แต่ว่ามันเคยน้ำแห้งมาก่อนแล้วนะ โดนอะไรอ๋อ สายพันหัว เรียบร้อยไม่ดูให้ดีก่อนมึงเห็น นี่คน เกินไปมุ้ย เข้าไปตอนไหนวะ ไม่รู้มีตัวไหมนะแต่เราต้องลุ้นกันดู โอ้ย มันติดอะไรวะ นั่นไงทุกคนมีปลา นั่นไงทุกคน มีปลารู้เรื่องแน่เดียว รู้เรื่องแน่ น้องๆได้เห็นตัวแน่ โอเค ตรงนั้นก่อนเลย วิ่งดีเสียด้วย เนี่ยบังเอียด มีตัวแน่ไม่รู้ตัวใหญ่ไหมนะแต่ว่าเราดูนะ ไม้สวยนะมึงเห็นว่านะ นั่งไงทุกคน นะ โชงมาเลย โชงมาเลยไม่เดียว ปลามีปลานะทุกคน ไงไง โอ้ปลาโคตรเยอะวังนี้ ไม่มีใครเคยตีแบบนี้ทีด้วย มันมือเลยบังเอียด มันมือแหละบังเอียด เดี๋ยวมันกัดก่อนนะแต่ว่านะ หัวใจเต้นเลยนะทุกคนบอกไว้ก่อน หัวใจเต้นมากเลยนะตอนนี้ นั่นไงนั่นไง นั่นไงทุกคนเห็นไหม น่าจะตัวใหญ่นะทุกคน ยังไม่กัดนะแต่ว่านะ ตอนนี้หัวใจกำลังสั่นอยู่นะ ป๊าบ มันจะตีโคตรไกลเลยนะ ปลาอะไรไม่รู้แต่ว่านะผมไม่แน่ใจ มีตัวจ้องอยู่ ไม่เจอลูกคอกเลยนะ เห็นว่าน่าจะตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวว่ามันกัดก่อนนะน้องๆเดี๋ยวตรงนี้ดูก่อนนะ ใกล้ๆนี้ ไม่กัดนะแต่ว่ายังไม่มีตัวกัดนะ มีปลาแน่เลยบังเอียด มีน้องๆ แต่ยังไม่โดนไม่รู้ปลาอะไรแต่ว่า ช่อนหน้ามีบังเอียดว่า เดี๋ยวเราจะทิ้งไปตรงนู้นนะทุกคน โอ้ สวย ปลาอะไรไม่รู้ โน่ทุกคน ใช่ มาอย่างสวยน่าจะมีตัวเลย ยังไม่เจอนะแต่ว่านะ ทำไปไหนดี ตรงนี้ มีตัวจริงหรือเปล่าเราบังเอียด โอ้โห นู่น เงียบนะแต่ว่าเนาะ มันไม่กัดเลยนะทุกคน เริ่มจะไม่ค่อยแน่ใจแล้วเว้ย โอ้โห ขอรับตู้นี่ทุกคน ตู้เดียวนี่รู้เรื่องนั่นไง มันบ่อยน้ำอยู่แถวนั้น แต่มันไม่มากัดนะน้องๆ ปลาอะไรทุกคน ขึ้นมาเล่นน้ำ ถ้าเป็นช่อนมันกัดแล้วนะเมื่อกี้ เดี๋ยวลองยืนไปตรงนั้นดูดิ โอ้ นั่นไงทุกคนช่อน ช่อนชัดๆช่อนชัดๆ ช่อนชัดๆตรงนั้นอะ ช่อนชัดๆดอกนั้นอะ แต่เงียบเครื่องไม่ถึงไง เห็นต้องเดินไป อ๋อ ลองเครื่องไปดูเผื่อถึง เครื่องไปไกลแล้วนะ มันวิ่งเข้าที่หมดแล้ว ให้เจอลูกคอกลูกคอกทุบใส่เลย ไงต้องเดินเบรกใช่ไหม กลัวว่ามันจะตกใจไง โอ้ นั่นไงทุกคน ถ้ากัดนี่มั่วเลยนะ ติดตรงนั้นแน่ทุกคน ติดกองฟางแน่นอน โอ้โห เฮ้ยกบ เฮ้ยกบหรือว่าจระเข้วะ เฮ้ยมึงเห็นแล้ว แล้วมันตัวอะไรวะ เต็มคอโยนลงไปเร็วก่อน แล้ววิ่งผ่านหน้ามันดู ตัวอะไรทุกคนดูนะ โอ้ยกบทุกคนจบเลย มันไม่ใช่ปลา มันคือกบ เงียรู้แล้วมันคือกบ มันเป็นแค่กบน้องๆแต่ตรงนู้นไม่แน่นะที่วิ่งเมื่อกี้ นั่นไงกบทั้งนั้นเลยทุกคนกบทั้งนั้นเลย นั่นไงกบทั้งนั้นเลย น่ามาโหลกบจริงๆทุกคน ทำคลิปโหลกบไปน้องๆดูดีกว่า โอเคสรุปรู้เรื่อง ไม่มีปลาแต่มีกบ สวย